สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องเบียร์ก็อยู่กันที่ Mitsu RMA นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าอัตราสิ้นเปลืองของรถ X-Force นะคะ ที่เคลมมา ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลลิตร แล้ววิ่งในเมืองวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะออกพาลูกค้าไปดูแล้วนะคะว่า อัตราการสิ้นเปลืองของเรานะคะ จะเคลมได้อย่างที่เขาบอกกันไว้หรือว่าหรือเปล่านะคะ
วันนี้วิ่งวิ่งวิ่งเส้นไหนนะคุณเบียร์
อันนี้เราจะไปทางเส้นอ่าศรีนครินทร์
ใช่
อันนี้คือรถติดของจริง <laughs> ติดมากต้องเหยียบเบรก
X-Force มันมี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 กี่ราคาบ้างนะคุณเบียร์
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Ultimate ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวที่เบียร์ขับก็จะเป็น Ultimate X นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ระบบเชื่อมต่อเป็นยังไงคุณเบียร์ของรถ X-Force
ใช่ตัวนี้นะคะ เราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แบบไร้สายเลย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็สามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องอ่ารับที่มือถือนะคะ ก็คือรับที่พวงมาลัยได้เลยสะดวกสบายมากนะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของพวงมาลงพวงมาลัยอะไรอย่างงี้นะคะ บอกเลยว่าเบามากขับง่ายมาก ไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็ภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้ามาลองขับหลายท่านนะ ก็คือแบบว่าชมหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนถ้าเกิดเป็นของ Ultimate X นะในส่วนของลำโพงลำโพงนี่เป็นของ Yamaha นะ แล้วก็เสียงเพราะมากนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยอย่างเงี้ย ลูกค้ารีแบบไอ้นี่แบบชมมากเลยเพราะว่ามันเบานะคะ แล้วก็เวลาจับหรืออะไรเงี้ยกระทัดรัดมาก แล้วก็ที่แบบว่าเหมือนลูกค้าบางท่านบอกว่าไม่รู้เลยว่าสตาร์ทเพราะว่าเครื่องเงียบมากนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ไฟฟ้าในการสตาร์ท รถคันนี้นะคะ มีโหมดการขับขี่ถึง เจ็ด โหมดเลยนะคะ normal อี วี ชาร์จ นะคะ แล้วก็จะเป็นถนนลื่น อ่า ทางลูกรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเข้ากับทุกท้องถนนเลย อ่ะ เนี่ย อันนี้คือ อันนี้สุดพิเศษเหมือนกันก็คือเบรกออโต้โฮ เวลาเรารถติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลย เราปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลย ก็คือสบายมาก สะดวกสบายมากจริงๆ รถติดนานมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เส้นนี้บอกเลยว่าที่สุด นิ่มมากเลยอ่ะพี่นัท
อืมรู้สึกว่านิ่มเหมือนกันนะ
เนี่ยพวงมาลัยคือแบบเบามาก เอาจริง ดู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 นะคะ สบายมาก คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยมันเหมาะมากเลยนะ ได้ยินเสียงเครื่องไหมพี่นัทที่พี่นัทนั่งมา
ไม่ได้ยินครับ
เงียบเนอะ
เอาตรงๆคือเสียงลมแอร์อะว่าเบาๆอ่ะ
ยังเสียงดังเลย
ยังเสียงดังกว่าเสียงเครื่องยนต์อีก
แล้วก็แบบว่าภายนอกเสียงภายนอกที่เข้ามาเนี่ย ไม่เคยไม่ค่อยได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลยดีกว่า
อืมไม่ค่อยได้ยินถือว่าเก็บเสียงดีอ่ะ
เก็บเสียงดีมาก แล้วก็ความปลอดภัยอะไรเงี้ยด้วยระบบ เอ เบรก เอ วาย ซี เนี่ยตัวเนี้ยก็คือเลิศมากค่ะ จะควบคุมเวลาเราเบรกหรืออะไรเงี้ยกันแบบ
อืม เซ็นเซอร์มีรอบคันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็มี blind spot ด้วยนะคะ
จริงๆลำโพงอยาก test ให้ดูนะแต่ถ้าเปิดเพลงมาน่าจะกลัวเรื่องลิขสิทธิ์
อ๋อโอเคงั้นเราอย่าเปิดเลยเนาะ
ใช่ <laughs> เอาเป็นว่า ต่อให้ต่อต่อให้เปิดได้ลูกค้าใส่หูฟังที่ดีขนาดไหนก็ไม่เหมือนได้ฟังหูเองตัวเองจริง
จริงๆมาทดลองขับได้นะคะที่ Mitsu RMA นะคะของเรา
มีซื้อไม่ว่าเนาะลองขับให้นั้นเองลองให้
จริงมาลองขับได้เลย
ลองให้แบบว่าจริงๆอะมีหลายคนที่แบบว่าเอออยากอยากลองอะคืออยากลองอะแต่แบบมีรถอยู่แล้วแหละแต่คืออยากลองว่าเออมันเป็นยังไงจริงๆเป็นยังไงก็คือก็หลายเสียงที่แบบว่าก็ว่าโอเคดีเลย
อืม อืม ใช่เพราะว่าลูกค้าที่มาทดลองขับจริงๆอะรู้แบบได้รู้แบบ feeling การขับอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็จะแบบ เขาพูดอะไรนะจากคนที่ไม่สนใจอะจากคนที่แบบอุ้ยฉันขอคิดดูก่อนฉันอยากได้เลยวันนั้น
อยากได้
ค่ะจากน้องเบียร์นะคะที่พาลูกค้านะคะไปทดลองขับมานะคะอัตราการสิ้นเปลืองของรถคันนี้นะคะในสภาพที่รถติดๆนะคะก็อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถมาทดลองขับได้นะคะทุกสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นสาขา อาร์ เอ รามคำแหงนะคะหรือว่าจะเป็นพระรามสามหรือว่าจะเป็นลุมพินีนะคะน้องเบียร์นะคะอยากให้ลูกค้านะคะได้มาทดลองขับเองนะคะหรือลูกค้าท่านใดนะคะอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถ X-Force นะคะก็สามารถทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างเลยนะคะวันนี้น้องเบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ